มาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะ พา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราเข้าป่ามาเก็บเห็ดครับวันนี้ ดูผมจอดรถครับจอดรถไว้นู่นนะครับแล้วก็เดินมา นี่ เดินมาครับ มาดูแมคโครครับมาดูแมคโคร ผมหลักเชื่อเลยแมคโครครับมาดู โอ้ จอดอยู่กลางป่า แล้วที่ผมทึ่งครับมาดูนี่ครับ <laughs> เขาบอกทำงานได้นี่ มันยางขึ้นเทเลอร์ได้บ่นี่
โอ้ยครับมีน้ำมันเติมก็ให้เติมเพราะว่าได้คือได้เครื่องได้
ฮะ
ได้ครับ
ขึ้นได้ทำงานได้
มันโดนจอดไว้ จอดไว้ประมาณอยู่หกครึ่งปี
จอดไว้นี่ครึ่งปีแล้ว โอ้ มันใช่ไหมมาทำงานได้ <laughs> เอาดู
เครื่องพันบอก
เครื่องช่างทอนขึ้นไปดูเครื่อง
โอ้ยแบตผมโอ้ยลืมแบตแบต
เก้าห้ามาช่างทอน
เก้าห้า ก็หาเครื่องรถก็หาครับรุ่นนี้
บอครับหกหกดีเก้าห้ารหัสเครื่อง
บอ อ๋อ
อ๋อดู
บ่ได้เบิ่งเทื่อ
ดูแท็กครับตัวเดินไฮดาร์ แท็กใหญ่ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเจอ คอโซ่แท็ก ผมก็เพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวเราจะมาปลุกกัน ก็คือว่ามันทำงานได้ เติมน้ำมันทำงาน
แต่ตรงนั้นไหลจวกโว้ไหม
เติมน้ำมันไหลจวก
บ่ได้บ่ได้ทำผมไปขุดท้ายตะโพกเขาเลยไปจอดอยู่จอดคู่ประเทศมันยามในการเงินก็เลยจอดเลย
อืม ครับ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
ที่ให้เรื่องขาดขาดขาดที่ผมบูฮู ว่ารถไปยี่สิบสามสิบให้รถขับก่อนโด
เอาช่างทอนพา เอฟ ซี เราเข้าไปดูขึ้นไปดูเครื่องหน่อย ให้เดี๋ยวให้ช่างทอนพาดูครับเอา
บ่ได้ล้างอาชีพไว้ล้างอาชีพได้เขาได้ราคาก็ดีแค่ล้างอาชีพซื้อกันบ่ได้ซื้อเถาะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ล้างอัดฉีด
โอ้ถ้าราคาฉีดได้ราคาเลย
โอ้ย ก็เบิ่งสภาพรถไปยังอ่ะเนาะ
อืม นี่ครับเครื่องครับ
เทเลอร์มันจะใส่ก่อน
เทเลอร์เขาไปไปไปส่งรถไอ้แม่โคอีกคันหนึ่งนี่ที่มันเราดิไปบังหันนี่นี่
ไม่โคคันนี้บ่
อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ของหลานของหลาน
ไปไกลปะ เทเลอร์ไปไกลปะ
เรา ลูกซ้ายขับไปเนี่ย
ได้ง่ายไปไกล
คือเราบ้านนี่เราบ่ไกลดอกประมาณนี่ สิบกิโลนี่ล่ะ
เออเดี๋ยวจะโทรถามมึงนะ
เอามึงรูปลงมึงรูปป่ะ
เออรูปมาเมืองรูปมาเมืองเทเลอร์ช่างทอนพา พี่น้องเรา
ข้างล่าง
ตะกี้ไอ้ไอ้มีหางป่าพร้อมบันไดพร้อมหมดแล้ว
ใหญ่อยู่
ไหน
ที่ห้าหก ตอนแรกรับจ้างเขาปี นานาละสองหมื่นห้า ได้ได้รถเกี่ยว
เออ
ประเทศคนขายรถเกี่ยวไปผู้หนึ่งเขาโจรไป
อืม
ประมาณนั้นเทเลอร์นั่น
คือมือกระจอดอยู่นี่แหละบ่ได้ไป
เมียน
มือนี่เพิ่นย้ายบัดนี้
สุดยอด
ลูกใต้หอยเสร็จครับ
ไทยทำเห็นไหมเนี่ย
สุดยอดครับ
ฟ้าปกบมันมีอยู่แค่นี้ล่ะ
โอ้บอก
อยู่บ้านเนี่ยฟ้าประกบนั่น
ฝาประกบถอดออกนี่ครับ
มันมันหลุดออกมันถอดมันหลุดออก แล้วลูกหลานนี่ล่ะ
เป็นไงช่างทอน ไทยทำรุ่นนี้
สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดไหม สุดยอดจริงๆครับ
พันออย
ช่างทอนเห็นช่างทอนงงครับ อันนี้สร้างอยู่กับบ้านนั้นวะนี่
แม่นทั้งทอนเฮ็ดบ่ได้ดอก
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
สร้างทอนเห็นมาได้
ปลาข้อมันมีโจอยู่ก็จบปิดว่างนี่ก็จบแล้วบ่
<laughs> อ้าวผมละอึ้งทึ่งเสียว ผมละเชื่อเลย เอามาดูครับ
นี่บอลลูกชาย
ลูกไทยมีบอ มาดูกันครับจะหาวิธีจะย้ายยังไง ผมเลยยังงงอยู่จะย้ายยังไง
เอาสิ
เอาเปิดรูปไทยขึ้นมาเรื่อย
ไอ้ค่าพิเศษผมเลย
ๆ <laughs> ค่าพิเศษ
รับรองผมขับไปกลับขึ้นในเทเลอร์ได้เลย
คันนี้บ่
แมน
เอาเทรลเลอร์เข้าไปส่งรถแล้ว
เทเลอร์ผมทะเบียนมันขาดไหม้
เฮ ย รับประกันใช้งานได้ครับเอาดูดู รับประกันใช้งานได้ครับ หัวเก๋งก็ถือว่าโอเคครับ แต่ตัวเดินกับช่วงล่างก็ตามที่เห็นนี่แหละ ไม่รู้จะอธิบายจะสาธยายอย่างไรนะครับผมกำลังรอดูเอ่อเทรลเลอร์ราคาไม่รู้จะจบกันได้ไหมดูมีแต่ป่าครับ เอามาทำงานแล้วก็น่าจะมีปัญหาก็เลยจอดทิ้งไว้นี่เลยนะครับ เอามาทำงานแล้วมีปัญหาก็จอดทิ้งนี่เลยครับดู ผมเลยเชื่อเลยทีนี้ <laughs> มูกี้ครับ ก็ ไปทางอะไรนั่นแหละครับ อะไรแทบทั้งตัวแล้วผมว่า ไม่รู้จะได้อะไรมั่ง จะได้อะไรมั่งเนี่ยทั้งคันเนี่ย <coughs> ดูภายในหัวเก๋งก่อน แต่ยังทึ่งในฝีมือ ช่างไม่หายครับดู <laughs> โอ้ย สุดๆ ราคาจะจบกันไหมห้างนกบ่นั่น ห้างนกบ่ทอน นกเห็ดห้างเสยว่ะ
ทั้งนกกะกักเง
โอ้ยจอดเลย
<laughs> มันมันมีอะไรมันมีไข่ไหมท่องทอน
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกก่อนนะ
อย่าอย่าไปดึงอย่าไปดึงจงไว้หันละ
มันน่าเกลียดเลย
โอ้ยเป็นเอกลักษณ์มัน
โอ้ยผมทางกระแต
หางกระแต
หางกระแต
เออ
โอ้
อยู่ก็ฝ่ายอยู่ก็ฝ่าย
<laughs> โอ้เห็นอยู่กับฝ่าย โอ้ย
เดี๋ยวเลยที่ไหลไปเลยนะ
<laughs> เออ เอาโอเคเดี๋ยวผมคุย รายละเอียดก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมยังอึ้งยังงงถึงเฟรมตัวนี้ยังไม่หายเลยครับ มีแต่ระดับซุปเปอร์ช่างเท่านั้นที่จะทำได้แบบนี้นะผมบอกไว้เลย โอ้ เอาเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันครับ อ่ะคุยราคาจบแล้วครับ กว่าจะจบ <laughs> เจ้าของเขาเขาบอกว่า เขากิน กินต้มอึ่งไปหน่อย ก็เลยมีแนวแก้ไปด้วย ก็เลยพูดกันสนุกสนานเลย มวนอะท่านนะ <laughs> ลิ้นแข็งจักหน่อย <laughs> โอ้ผมยอม ยอมว่า ทำเฟรมแบบนี้ได้ ช่างทอนก็งงครับ คันนี้ก็จะเมายังไงช่างทอน จะลองสตาร์ทก่อนบ่
แมนครับลองสตาร์ทลองหนึ่ง
ลองสตาร์ทขึ้นเทรลเลอร์มาก่อนเนาะ ก็บ่ไกลบ้านเขาเนาะภาษาสามสี่สิบโลเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอน เนี่ยก็จะไปพับ เดี๋ยวจะไปดูเทรลเลอร์ด้วยนะ จะไปดูเทรลเลอร์อาจจะซื้อเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ อาจจะซื้อเป็นแพ็คคู่เดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์ก่อน อาจจะซื้อควบใส่กันนะครับ คันนี้ราคาจบแล้ว คุยจบไปแล้วครับ นี่ เอาตรงๆนะ ซื้อคันนี้ซื้อ ซื้อเขาก็ ราคา หนึ่งแสนบาทถ้วน จะตัดอะไรนะ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ช่างทอนมองคิดยากเลย <laughs> ซื้อหนึ่งแสนบาทถ้วนครับคันนี้ครับ ก็มาเดี๋ยวถ้ามาตัดนี่ก็เอาเครนเรามายกใส่แมคโครเหมือนเดิม ใช่ไหม
ใช่ใช่แยกชิ้นส่วนยกใส่
แยกชิ้นส่วนยกใส่แมคโครแล้วก็ไปย่อยที่บ้านเราอีกครั้งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปไปดูแมคโครกันครับผมไปไปดูแมคโครกันไป เออไม่ใช่แมคโครไปดูเทรลเลอร์ โอ้ยตาย <laughs> มาแล้วครับ หลังจากที่ผมนั่งรอตั้งนานนะ มาแล้วมาแล้วสิบล้อมาแล้วครับเทรลเลอร์มาแล้ว ขับได้ใช้งานได้ปกติเลยมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องอะไรเฟืองท้ายอะไรแบบไหน เป็นหางปลาเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวได้ด้วย โอ้ เครื่องหลวมสุดๆเลย <laughs> โอ้ช่างทอนดูเครื่องดิ ปาด ว่าเป็นท่อไอเสียข้างล่างพี่น้องเลย ดูดูเห็นเห็นข้างล่างไหม โอ้ว่าเป็นท่อไอเสียบาดนี่ เอาไม่เป็นไรครับ เรื่องเครื่องไม่ใช่ปัญหา ขอแค่ตัวรถดูดีไว้ก่อน เออ ฟับถึงแล้ว อ้าว ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว โอ้ แลนมาแต่ใส่หล่ะแลนมาแต่ไกลปะ
ไม่ไม่ผมแค้วครับ
โอ้แลนวิ่งมายี่สิบสามสิบโลครับ เอาก็เรื่องธรรมดาเนาะ <sighs> เราไปกินต้มอึ่งอยู่ เอามาดูครับ เออ <laughs> ช่างทอนเห็นเครื่องแล้ว หัวเราะอะไรครับ ช่างทอน เอามา หางปลา หางปลาทำงานยังไงเนี่ย
หาปลาเห็นงานอยู่
หางหางปลาเห็นงานจังไหน เดี๋ยวให้คนขับพักก่อน ยิงหางปลาออกเมืองดู ช่างทอนเปิดเครื่องเลย โอ้ควรถวดถวดมานี่พี่น้อง <laughs> ดู ดูครับ โอ้ หลวมถึงหลวมมากครับ เอาลองลองยืดหางลองยืดหางปลาออกดู อืม เอาลองดู มาเดี๋ยวมายืดหางปลากันครับ สวิตช์อยู่ข้างหลังบ่ ต้องเปิดเอียงจังในท่อนไปเบิ่งไปดู นี่นี่ฝั่งนี้ท่อน ฝั่งนี้นั่นสวิตช์ ห้อยต้องแต่งอยู่นะ หางปลายืดออกแล้วครับ ยืดหางปลาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืมขำซ้ำ
มันต้องเดินหน้ารถมันบ่
เนี่ย
เออ
อันนี้มันนี่ สลิงมันยัน
เออต้องพับต้องพับสลิงเข้าอีกใช่ไหมช่างถอน อ่าไม่เป็นไรก็รู้เรื่องแล้วล่ะ แต่งเติมหน่อยก็เรื่องธรรมดา เออ อ่ะ อ่ะกูเก็บรถเก็บนะครับ ฟืบมา แบบนี้ครับ ชัดซีเป็นไงไม่ต้องพูดถึง ก็เรื่องธรรมดาครับ ลดราคานี้เนาะ เออ เอาโอเคครับ คุยรายละเอียดกับเจ้าของเขามันเรียบร้อยก่อนผม เอาโอเคเดี๋ยวคุยรายละเอียดก่อนครับผม เอาแบตบังนัดบ่ แบต <laughs> ลูกน้องผมเอาโอเคก็พอดีเทรลเลอร์คันนี้ผมยังปิด กับพ่อไม่ได้เนาะเพราะว่า หนึ่งเครื่องหลวมเกินเครื่องหลวมเยอะนะครับแล้วก็เครื่องมีปัญหานะเอาง่ายๆแล้วก็ช่วงล่างก็ไม่สวยเท่าไหร่ชัสซีก็ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวรอให้ราคา soft ลงก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่อง การซื้อขายเทรลเลอร์คันนี้นะครับก็ขับได้วิ่งได้จริงครับแต่ว่าองค์ประกอบ สำหรับ ที่จะเอาไปขายเนี่ยราคามันยัง ยังจะสูงสำหรับ เอฟ ซี เราสำหรับพี่น้องเราอยู่เนาะ เดี๋ยวคุยกับพ่อก่อน พ่อ ถ้าสมมุติว่าอนาคตต่อไปนี่คุยกันไปคุยกันมานี่รถเทรลเลอร์สิรถให้อยู่ดอกเนาะค่อยมาคุยกันเนาะ
ครับผม
เอ
จัดไปจัดไปจัดไป
อ เออจัดไปจัดไป
หักน้ำใจแล้ว
เออ
เพราะว่าถ้า รู้อะไรนะหักหักถือว่า
อ่าเนี่ยต้มอึ่งต้มอึ่ง
แบบแบบพี่แบบน้องแบบพี่แบบน้องอ่ะเออ
เออต้มอึ่งเป็นเหตุครับต้มอึ่งเป็นเหตุ
โอเคโอเค
อ้าวโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคันนี้ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ใครที่กำลังมองหารถเทรลเลอร์หางปลาแบบนี้ไปใช้งานนะติดต่อมาหาผม
มีหางปลาด้วยมีหางปลาด้วย
เดี๋ยวผมมาเออเดี๋ยวผมมาดูให้นะครับ
รถเกียร์ขึ้นได้
รถเกี่ยวขึ้นได้เลยอ้าวโอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปละฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์
นะ
แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับพ่อขอบคุณคร
ขอบัคุณคร
บ เอั
บ
อต้มอึ่งเป็นเหตุลิ้นรั่วไปหน่อย <laughs> เรียบร้อยครับอ่าแมคโครไปเจอกันที่ร้านขอบคุณครับ